กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผมโจดูแนวครับผม
และกับผมกับเตาะคนรอพาวครับ
วันนี้วันดี
ปีดาพาสุข
สุขีอารามแท้ในตะลึง
ได้อ่านเพียงครั้งหนึ่ง
เสน่ห์ซึ้ง
ตาตึงใจ
วันนี้นะครับเรามาพับกบ
เอ้ย
พบกับ
เอ้ย
ถูกแล้วนะครับผมเข้าสู่ช่วงชายฉกรรจ์รีวิวและวันนี้ชายการรีวิวของเราครับจะมารีวิวหนังสือที่มีชื่อว่า
พับกบ
หนังสือที่มีชื่อว่า เวลานั่นเองครับ โดยเราจะมาเริ่มกันที่ที่มาของหนังสือที่มีชื่อว่า เวลานี้กันครับ
อ่ะส่งมาเลยครับ หนังสือเล่มนี้ครับแต่งโดยคุณชาติกอบจิตติครับเป็นหนังสือที่เรียกว่า One The Sea White Award โดยที่มาของหนังสือเล่มนี้นะครับ เมื่อครั้งที่เขายังเยาว์วัยเขาช่างรู้สึกว่าโลกใบนี้มันช่างเบื่อหน่ายเสียเหลือเกิน เขาจึงมีความคิดว่าทำไมไม่ช่วยโลกใบนี้น่าเบื่อยิ่งขึ้น
เอาเฮ้ย
เอาไม่ใช่ผมหมายถึงน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ
อ๋อ ครับ
อย่างน้อยครับเราควรขอบคุณโลกใบนี้ที่เมตตาให้เรามีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะวัยใดก็ตามอ่ะคุณโจ้ครับต่อครับ
อืม อ่าก็โดยคุณชาติก่อนติตินะครับเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับโดยผลงานของเขาเนี่ยก็มีมากมายครับเช่นเรื่องสั้นกึ่งนวนิยายเรื่องทางชนะ เรื่องธรรมดาและ เรื่องพันหมา บ้า เอาละมาสิมาเรามา
เล่าขับขาน
สนอหู
บันเทิงใจ
เอาละครับเข้าสู่ช่วงรีวิวเนื้อหานะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดย
น้ำดื่มพระสุวิทย์เอ้ยกับหัว
ก็เริ่มเรื่องมานะครับก็จะมีคนหนุ่มคนหนึ่ง
เด็กก็ไม่ใช่แก่ก็ไม่เชิง
เขาทำอาชีพเป็น director ถ่ายหนังนะครับก็ได้มาดูละครเวทีเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนความคิดของเขาไปตลอดกาลครับ เสียงนาฬิกาดัง
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
บอกเวลาให้ฉันรู้ว่า
ขณะนี้เวลาตีสี่สี่สิบห้า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์เนื้อหากันนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยว่าใช้การรีวิวของเราเนี่ยเราจะรีวิวอย่างซื่อตรง
ซื่อสัตย์
ตรงไป
ตรงนั้นไม่กลับมาก่อน
นะครับเขาก็จะเรื่องเรื่องโดยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็น
director ท่านหนึ่ง
director เนาะเป็นคนแบบกำกับหนังใช่เป็นผู้กำกับหนังที่อายุประมาณ
อ่าประมาณนั้นเลยครับ หกสิบสามขวบ
หกสิบสามขวบใช่ในหนังสือเขาใช้คำว่าคนสามขวบนะทุกคน
ครับ อ่าใช่ครับ
อ่า เป็น director ที่
มาชมละครเวทีเรื่องหนึ่ง
มาชมละครเวทีซึ่งละครเวทีเนี่ยหลักๆแล้วก็จะเกี่ยวกับอ่า
อ่า สังคมของผู้สูงวัยในบ้านพักคนชราอ่าครับ
อ่าเป็นบ้านพักคนชราและก็เป็นบ้านไม่ใช่บ้านพักคนชราธรรมดาด้วย
แบบเป็นแบบเหมือนคอยแบบเลี้ยงดูคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ทำนองนี้ครับ
อ่าเป็นส่วนของแบบประมาณว่าประตูเอ่อส่วนโรงพยาบาลเนาะในบ้านพักคนชราในส่วนที่
อ่าอ่า
คนชราเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้เนาะ
อ่าครับ
ใช่ อ่ะแล้วเรื่องเนี้ยมันน่าสนใจยังไงครับ
โดยอ่าน่าสนใจตรงที่คนชราแต่ละคนในหลายๆบ้านพักนะครับมีปัญหาที่แตกต่างกัน
อ่า
แม้กระทั่งนิสัยก็ยังแตกต่างกันนะครับ
อ่าก็จะพูดถึง นิสัยของแต่ละคนเนาะซึ่งคนชราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเรื่องต่างๆนานามีปัญหาแตกต่างกันแบบเรื่องจุกจิกของคนแก่เขาอะเนาะ
อ่าครับไม่ว่าจะเป็นเงินหายหรือไม่แบบมีปัญหากับลูกกับสามีก่อนจะมาอยู่นี่อะไรทำนองนี้อะครับ
เงินหายบ้าง อ่าก็จะบอกด้วยว่าหนังสือนี้ก็บอกว่าเออทำไมคนแก่แต่ละคนเนี่ยทำไมถึงได้มาอยู่ณจุดจุดนี้
อ่าครับ
บางคนก็จะร่ำรวยเนาะ
อ่าจากบางคนเป็นนางงามจักรวาล
อ๋อ นางงามจักรวาล
ตอนนี้เป็นนางงามแบบตำบลแทน
ตำบลแทน
ครับ
มาอยู่ในบ้านพักคนชราแทนอ่าทำไมถึงเขาถึงมาอยู่จุดนั้นได้หนังสือเล่มนี้ก็
ถูกต้อง อ่า
จะเล่าเรื่องราวทุกอย่างครับแล้วก็ก็ไม่ได้มีแต่คนแก่อย่างเดียวเนาะ
อ่าก็มีแบบ
คนดูแล
ลำเจียกกับอุบล
อ่าลำเจียวคนซึ่งเป็นคนดูแลเรียกได้ว่าเป็นแม่คนที่สอง
อ่า ยังอ่ายังหนุ่มยังสาวอยู่เลย
อ่าก็จะพูดถึงเกี่ยวกับความแตกต่างของเวลาด้วยเนาะ
อ่าครับ
อ่าแล้วก็ต่างคนก็ต่างความคิดใช่ไหมครับอ่า เรื่องหลักๆของเราก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้อ่า
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปครับผมเอาละครับก็อย่างที่เรา ได้เล่าไปคร่าวๆนะเกริ่นไปเมื่อช่วงที่แล้วใช่เกี่ยวกับหนังสือเวลาโดยหลักเนี่ยหนังสือเวลานะครับก็จะสื่อเกี่ยวกับ
เวลานั่นเองครับเพราะหนังสือก็บอกอยู่ว่าชื่อเวลา
เกี่ยวกับเวลาอ่ะ หนังสือก็บอกอยู่ว่าชื่อเวลาก็จะบอกถึงความสำคัญของ
เวลาครับ
อ่า
แต่ผมว่ามันอาจทุกคนคุณนี่มองแค่ผิวเผินแต่ผมมองลึกไปกว่านั้นครับไม่ใช่ความสำคัญของเวลาอย่างเดียวครับความสำคัญของเงินด้วยครับ
อ้าวผมมองแค่ผิวเผิน อ๋อ ครับ อ๋อ
ราคาร้อยห้าสิบบาทให้ฟรีผมยังคิดหนักเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ โอ้โห ขนาดเลยฮะ
เพราะว่า เพราะว่าผมเข้าไม่ถึงจริงๆแต่คนอื่นอาจจะเข้าถึงแต่ผมเข้าไม่ถึง
อ๋อด้วยความที่เราอาจจะเป็น
วัยเรามันยังไม่ได้
เอาวัยวัยเราอาจจะยังเข้าไม่ถึงเนาะ
อ่าครับ
เราเนี่ย
นี่พยายามเข้าข้างเต็มที่นะครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคครับก็ ก็ดีครับใครอ่านก็อ่านนะผมไม่อ่านคนหนึ่ง
ก็จากช่วงเมื่อกี้นะครับที่เราได้ พูดเกริ่นนำไปเนาะ
ใช่ครับ
ว่าหลักๆแล้วเนี่ยหนังสือเนี่ยมันกล่าวถึงอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีมากกว่าที่เราได้พูดไปอีกเนาะจริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านั้นอีกอะโดยหลักแล้วเนี่ยหนังสือเวลานะก็ตามชื่อหนังสือเลย
ถูกต้อง กล่าวถึงเวลานั่นเองครับ
การเวลาก็จะพูดถึงความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า
เวลานั่นเอง
เวลา
โดยครับลองคิดภาพคนแก่เวลาเหลือน้อยแล้ว
ใช่ฮะ เวลาคนแก่เวลาเหลือน้อย
แต่เรานี่ยังหนุ่ม
เรายังหนุ่มยังแน่น
เวลาก็อาจจะเหลือน้อยก็ได้เพราะเราใช้ชีวิตอย่างประมาท
ใช่เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ
<laughs> โดยยังไงฮะ
ไม่อ่านหนังสือเรื่องเวลา
เพราะว่าเวลาของเรานั้นมีค่า
ถูกต้อง
เวลามีค่าหนังสือเล่มนี้ก็เลยสื่อว่า
อย่าอ่าน
เวลาเพราะเวลามีค่านะครับผมโป๊ะโป๊ะชึงชึง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิววิเคราะห์เนื้อหาโดยภาพรวมเนาะ
ใช่ครับ
ให้คนเขาได้เห็นกว้างๆแต่จริงๆแล้วมีอะไรมากกว่านั้นอีกอ่าเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงต่อไปเลยนั่นก็คือช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนั่นเองครับ
ถูกต้อง
โอเคครับคำถามแรกจากคุณซอยสรยุทธผุดเพาะนะครับ เอ่อรู้สึกอย่างไร กับหนังสือเล่มนี้อ่ะผมขอถามก่อนแล้วกันว่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ โอ้โหนี่มันดราม่าขนาดนั้นเลยเชียว
แพ้ครับ
โอ้โห ตัวนี้ตัวนี้
ตีแรงเลย
อ่ะตัวนี้อ่ะคุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อ่าอยากได้เจ็บ
อ่ะอย่างแรกเจ็บอันนี้แน่นอน
อ่าครับอ่าต่อแต่เอาเอาจริงๆครับหนังสือเวลานี้ผมต้องยอมรับก่อนว่า
อ่ะ
ผมอ่านไปถึงหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
จากทั้งหมด
สองร้อยห้าสิบหกหน้าแต่ผมมีเหตุผลที่ผมอ่านถึงแค่นี้นะครับ
อ๋อ อ๋อมีเหตุผลด้วย
เพราะผมเข้าใจคุณที่จิติ
เกาะชาติเกาะกิติอ่า
อ่าเพราะในหนังสือหนังสือเวลาครับเราคิดดูครับหนังสือเวลาเขากำลังสื่อถึงความสำคัญของ
ใช่จากที่กล่าวไปนะฮะก็หนังสือก็บอกอยู่ว่าเป็นเวลาแล้วก็สื่อ
เวลา ใช่ครับ
สื่อถึงความสำคัญของเวลา
ถูกต้องครับแล้วอันนี้ผมอ่านถึงหน้าร้อยยี่สิบเอ็ดผมก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่าผมโดนคุณกอบจิติหลอกแล้ว
ว่า เอ้าทำไมฮะ
เพราะเขาต้องการให้ผมเลิกอ่านแต่ตรงสารบัญแล้ว นี่ผมเปิดมาจริงๆผมเปิดตามจริงครับ ควรเปิดสารบัญมาแล้วหยุดอ่านได้แล้วแล้วไปอ่านหน้าสองร้อยห้าสิบหกเพื่อมาถ่ายคลิปนี้
อ๋อใช่ครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้คือเป็นหลักสำคัญแก่นแท้
แก่น ของ
หนังสือเล่มนี้เลยก็ว่าได้ครับ
เรื่องนี้ ถูกต้องครับ
อ่า
ก็อย่างว่าเอ้าคุณโจ้ครับคิดสึกยังไงกับหนังสือเล่มนี้
อ๋อ สำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าหนังสือเวลาเนี่ยเป็น หนังสือที่มอบอะไรให้ผมหลายอย่างเลยทีเดียว
เฮ้ยเช่นไรบ้างครับ
อ่ะก็เนี่ยเราก็ได้รู้ว่าเนี่ยเราเป็นเด็กใช่ไหม
ครับ
บางทีคนแก่คิดอะไรเนี่ยเราไม่รู้
อ๋อ
อ่ะคุณที่บ้านคุณมีผู้ผู้เฒ่าผู้แก่ไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีไม่มีเลย
<laughs> เออถึงว่าแล้วทำไม ทำไม ทำไมอ่านทำไมอ่านถึงได้แค่กี่หน้าแล้วเอง
อ่ะร้อยยี่สิบเอ็ดหน้า
เอายังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะ อ่ะผมเนี่ย
อย่าบอกคุณยุ้ยนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้คะแนน
อ๋อโอเคเราเราเราไม่บอกเราไม่บอกอ่ะเราเราเงียบไว้อ่ะส่วนตัวผมนะครับผมก็มีผู้เฒ่าผู้แก่นะในบ้านก็
อ่ะฮะ
หนังสือเวลาเนี่ยก็จะบอกว่า เกี่ยวกับความต่างกันของช่วงอายุเนาะเราเป็นเด็กเนี่ยบางทีเราไม่รู้ครับว่าผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่บางทีเราอาจจะรำคาญเขาอาจจะแบบเออเนี่ยทำไมเรื่องมงเรื่องมากจังแต่จริงๆนะครับหนังสือเรื่องเนี้ยถ่ายทอดออกมาได้ดีเลยครับผมรู้สึกว่าหนังสือเรื่องเนี้ย มันทำให้นะ
อืม
ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายจริงๆไม่ไม่ใช่เฉพาะคนเฒ่าคนแก่เนาะ
อ่าครับ
เอาก็จะมี
คุณหนุ่มสาวอย่างคุณอุบลกับคุณน้ำเจีย
ใช่อาจจะเกี่ยวกับปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวเนาะ
เออ
ผ่านละครเวทีโดยเราเนี่ยรับชม รับชม
ไม่ใช่รับชมอ่าน
อ่าอ่าเราอ่านเราอ่าน
อ่านแต่เขารับชม
อ่าใช่เราอ่าน
นี่คุณอ่านจริงไหมเนี่ย
<laughs> เอาอ่านจริงๆอ่า
อ๋ออ๋อครับ
โดยคนที่รับชมเนี่ยผ่านผ่านตัวละครนะ
อ่าครับ
แบบคนที่เป็น director หนังที่ไปรับชมละครเวทีโอเคใช่ครับเอาละมาสู่คำถามต่อไป
อ่า
เราชอบอะไรเกี่ยวกับหนังสือเวลาเล่มนี้
นี่จากใครคำถามนี้จากใคร
จากคุณ คุณอะไรแล้วนะอ่ะ
ปอเมศสมรู้กิจ
ปรเมศสมนุกิจอ่ะคุณปรเมศสมนุกิจถามว่าเออเราเนี่ยชอบอะไรในหนังสือเวลานี้ครับ
อ่าครับ โอ้โห นี่ต้องยกให้ผมก่อนนะแบบนี้นี่
อ่าใช่เลย
เอามาเออแม่ครับหนังสือเล่มนี้ครับลองคิดสภาพความหนากำลังดี
อ๋ออันนี้คือสรรพคุณ
ถูกต้องนี่ดูจากดูความหนาแบบนี้ชัดเจนนะครับ
อ่านี่ฮะดูนะฮะความหนาอย่างนี้ยังไงฮะ
อ่ะฮะลองขาโต๊ะได้
ลองขาโต๊ะได้อ้าวยังไงครับโชว์ให้ดู
นี่ ดูนะครับนี่ ปึ๊บ ดูตอนนี้จะไม่มีปัญหาโต๊ะเอียงเด็ดขาดนี่ นี่ครับไม่มีไม่มีสะทกสะท้าน
อ่า
อ่า
ใช้ได้อ่ายังไงต่อครับ
น้ำนี่ครับดูน้ำนี่ครับ
อ่าน้ำน้ำนี่ฮะ
ถ้ามันเย็นแล้ววางบนโต๊ะแบบนี้เกิดแน่นอนเกิดแล้วครับ
อ่า อ๋อน้ำมันเปียกอ่าโต๊ะมันเปียกแล้วมันจะพองอ่า
อ่าโต๊ะ เอียงพองถูกต้องเราก็เอามาลองไว้ไอ้เห็นไหม
อ่าแค่นี้ฮะ
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นแล้วดูว่าขนาดนี้พกพาง่ายนี่ผม
โอเค พกพาสะดวก
เก็บเก็บนี่เก็บในกระเป๋าได้ครับนี่ นี่ครับ
<laughs> เออพกพาสะดวกพกพาไปไหนได้
โอ้โห จะมีหนังสือไหนที่ทำต้องทำแบบนี้มั้ยผมผมชื่นชมคุณกอบติชาติพิรุณมากเลยนะ
อือหือ ที่ออกแบบหนังสือเล่มนี้มานะฮะ
อ่าครับสารพัดประโยชน์จริง
อ่า อ่าถือได้ว่าเป็นหนังสือที่ มีสารพัดประโยชน์
ๆแล้วดูเนื้อกระดาษครับ นี่โอ้โห
อ่าซึมซับน้ำได้ดี
ถูกต้องแบบ
เนาะเมื่อกี้ว่าอ่านได้กี่หน้านะ
น้ำมูกไหลก็ ร้อยยี่สิบเอ็ดหน้า
ร้อยยี่สิบหน้าเหลืออีกไอ้นี่มีสองร้อยห้าสิบหน้า
อ๋อ อ๋อผมดึงไปทับน้ำมูก
เออ
เพราะมันมีประโยชน์ขนาดนี้
มีประโยชน์จริงๆฮะไอ้นี่คือสิ่งที่คุณชอบ
ถูกต้องครับ
อ่าถึงว่าล่ะ
เออแล้วของคุณโจ้ครับชอบตรงไหนของเรื่องนี้
<laughs> อ่ะ อันนี้ผมขอตอบแบบจริงจังนะขอผู้มีผู้ที่อ่านมาจบเล่มนะฮะ
อ่าครับ
ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบหกหน้า
อือหือ
ผมบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย ให้ความรู้สึกที่หลากหลายกับเรามาก
โอ้โห
นะอย่างเช่น
เช่นไรครับ
ขบขันก็มีอ่ะหัวเราะเฮฮาตลกโปกฮา
ผมไม่ขำเลยผมผมอ่านเรื่องนี้ผมผมหาวทั้งเรื่อง
อ๋อน่าเบื่อ
ใช่
อ๋อ
นี่ผมต้องผมอ่านหนังสือบทสวด
<laughs> อ๋ออ่านอ่านก่อนนอนแล้วคือหลับได้เลยนะ
อ่าครับ
แทนแทนบทสวดได้เลย
อ่าใช่นี่อ่านในคาบคุณยุ้ยก็หลับนะเนี่ย
แต่ อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอ
เออแต่ดีนะผมผมกั้นใจไว้ผมอยากเรียนครูยุ้ย
อ๋อเพราะคุณวิสอนดีเนาะ
ใช่ครับ <laughs> ถูกต้องครับ
สอนดีเออแบบอยากจะหลับก็หลับไม่ลง
ถูกต้องครับถูกต้อง อ่าใช่
เนาะ สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาได้หลากหลาย อย่างเช่นตลกโปกฮาอันนี้ก็มีเออ
ตรงไหนครับอ่ะยกสมุกหนึ่ง
อ่ะยกมาสักมุกหนึ่งฮะก็คือตอนที่เด็กๆเนี่ยได้คุยกับคนเฒ่าคนแก่เนาะคนเฒ่าคนแก่ก็จะมีแบบมีประสบการณ์เยอะผ่าน
อ่าครับ
ผ่านเขาเรียกว่านะผ่านน้ำร้อนมาก่อนอ่าน้ำร้อนมาก่อน
ผ่าน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
เออผ่านร้อนมาหน่อยที่เขาจะแบบ มีอะไรต่างๆนานา เยอะเออให้เล่าลูกหลานฟังบางทีลูกหลานไม่เข้าใจเนี่ยเออก็แบบ คุยเล่นกันสนุกสนานอันนี้ก็เป็นอารมณ์หนึ่งอารมณ์ขบขันและที่สำคัญนะอารมณ์ดราม่า
เฮ้ยดราม่าเอ้ยเดี๋ยวหน้าไหนหน้าไหนดราม่านี่หน้าไหน
เพื่อนของผมนี่ร้องกันเต็มเลยนะอ่านหนังสือเล่มเนี้ย ทุกหน้าเลยก็ว่าได้
แหม
สอดแทรกเข้าไป
อ่านจริงไหมเนี่ย
อ่านจริงๆเนี่ยเพื่อนของผมนี่อ่านแล้วร้องกันเต็มเลยนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค เอ้ยซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ทำหนังสือหายไม่มีเงินจ่ายร้อยสิบบาทเสียตายตังค์
อ๋อไม่ใช่เนี่ยของเขาเราไปขโมยมา
<laughs> เอาเราไปคนมา
ใช่
ไอ้นี่ของเราก็ไม่มีของตัวเองนะจริงๆเอาเราเราขาโต๊ะแล้ว
ถูกต้องครับเพราะเราไปลองขาโต๊ะแล้ว ใช่ครับ
อ่ะคุณเอาเราขาโต๊ะของผมทำอะไรเช็ดน้ำ
อ๋อ
เออเนี่ยหมดแล้วอันนี้เลยยืมของเพื่อนมาอ่ะแต่จริงๆแล้วหนังสือเวลานี้นะครับก็นะให้อะไรหลายๆอย่าง สื่อถ่ายทอดออกมาได้ดีมากนะครับถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของคนเฒ่าคนแก่อารมณ์ความรู้สึกของคนที่ไปเลี้ยงดูเองด้วยเหมือนกันว่าบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกรำคาญเนาะ
อืม เอาพาไม่ถูกใจคนแก่
เอออ่ะแล้วลองคิดดูนะครับว่าสมมุตินะคุณได้ทำงาน เป็นคนเลี้ยงดู
คนแก่
คนคนเฒ่าคนแก่ในบ้านพักคนชราเนี่ยแล้วทำงานไปเรื่อยอยู่มาวันหนึ่งนะครับคุณได้งานใหม่ขึ้นมาแต่ว่า ความผูกพันเนาะ
อืมความผูกพัน
ที่แบบไม่อยากทิ้งคนแก่แบบลูกหลานก็ทิ้งเขามาแล้ว
โอ้ แค่พูดผมก็ซึ้งแล้ว
โอ้โหมันดราม่าขนาดนั้นเลยเชียวนะ
ไม่ผมหาว่างี้เมื่อจะเสร็จเนี่ยดึกแล้ว
เออเนี่ย โดนลูกทิ้งออกมาแล้ว และเราเนี่ย ที่เป็นคนดูแลเนี่ย
แล้วถ้าโตโตขึ้นนี่คุณอย่าทิ้งพ่อแม่ไหมครับ
ที่หนังสือไทย ผมไม่ทิ้งแน่นอนฮะ
อ๋อโอเคจะจำไว้นะครับ
เพราะว่าถ้าทิ้งเนี่ยไม่ได้สมบัติ
ออ
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะเออเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าเออ เราเนี่ย จะตัดสินใจยังไง เราก็จะถ่ายทอดออกมาผ่านหนังสือเวลานี่คือส่วนที่ผมชอบมากๆเลยครับเอาล่ะก็จบกันไปแล้วเนาะ โอเคคำถามสุดท้ายจากทางบ้านนะฮะจากคุณคุณอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรฮะคุณละ
ปีชาเมธเจอกิจสมญานุเดชแสนยานุภาพอัครบดีเสนาเมือง
อ่า
อัครบดี
อ่ะ
สุโขทัยนราธิวาสขอบคุณครับ คำถามมันอยู่ว่า
อ่าขอขอใหม่
คุณอัครบดีนะครับ เอ้ยสนิทกันแล้วเรียกชื่อเล่นก็ได้
อ๋อสั่นกันแล้วเรียกที่นี่ได้
ใช่ครับ
อ่ะเขาถามว่า หนังสือเวลาเนี่ยให้ข้อคิดอะไรแก่เราบ้าง
โอ้เป็นคำถามที่ดีนะครับเนี่ย
เป็นคำถามที่ดีครับให้ข้อคิดเรา
ทำไมไม่ถามคำถามนี้ก่อนก่อนหน้าคำถามนี้
<laughs> ใช่ใช่นะเป็นคำถามที่ดีนะเอาจริงหนังสือเล่มเนี่ยจริงๆแล้วให้อะไรข้อคิดอะไรเราหลายๆอย่างเลยเนาะก็อย่างที่บอกไปเนี่ยก็คือ
ถูกต้อง
หนังสือเวลาก็จะบอกถึงความ
เวลา
เวลาความสำคัญของ
เวลา
อ่ายังไงฮะ
เวลาไม่เคยคอยใคร
เวลาไม่เคยคอยนี่ที่เราอ่านคลิปอยู่เนี่ย
ก็เวลามันไหล
เวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆใช่
ผมไม่เคยบอกเวลาเอ้ยหยุดก่อนครับเออไม่หยุดให้
อ่ะมันไม่หยุดให้นะ ก็ผ่านไปตลอดอ่ะยังไงฮะยังไงต่อ
เออ เพราะฉะนั้นครับ
สองร้อยห้าสิบหน้านี้
ไม่จริงๆผมอ่านได้สองร้อยร้อยยี่สิบ ผมโกงหน้าหนึ่ง
<laughs> อ๋อ
เวลาครับตั้งแต่ผมอ่านมาจากบรรทัดนี้นะครับ จริงของพี่ ดูอย่างยายเอิบนะนี่ครับยายเอิบ
ยายเอิบฮะ
ผมไม่รู้ที่ว่ามีตัวละครนี้อยู่ด้วย
เอ้าไม่มือทีอ่านยังไม่ถึง
แล้วใช่ใช่ครับผมอ่านไม่ถึงแต่ผมเห็นความสำคัญของเวลาผมไปอ่านแค่ร้อยยี่สิบหน้า
เออ อ๋อ เฮ้ยไอ้นี่ก็คุณชาติปกตินี่เขาอาจจะวางนโยบายมานะกุศโลบาย
อ่ะมันเป็นกุ กุศโลบายครับเขาเป็นคนไหวพริบดีมาก
เออว่า อ๋อเนี่ยถึงถึงว่าทำไมได้รางวัลนะ The Sea Right Award นะเพราะว่า
เอออวอร์ด
เออเขาแบบคิดมาแล้วเนาะ
ใช่
ว่าหนังสือเวลาเนี่ยเล็งให้เห็นถึงความสำคัญของเวลาและนี่คือข้อคิดของเรื่องนี้
ถูกต้อง
คุณก็เลยอ่านแค่ครึ่งเดียวเพราะคุณจับจุดได้แล้ว
ไม่ ถูกต้องผมผมจับทันแต่ผมรู้สึกผิดนะที่ผมจับทันช้าไปหน่อยที่ผมควรรู้ตัวแต่ตอนอ่านสารบัญแล้วใช่ครับ
อ๋อ อ่า อ่านสารบัญเลยเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยยังไงฮะ
มันคือเรื่องเวลา
เรื่องเวลา
ซึ่งไม่ต้องการให้เราเสีย
เวลาจากการอ่านหนังสือเรื่อง
เวลา
นั่นแหละฮะนี่แหละฮะอ่ะอย่างเงี้ยอันนี้คือ main point อันนี้คือจุดมุ่งหมายสำคัญของเรื่อง
ใช่ครับ
เออ อันนี้คุณรู้ก่อนใช่ปะ
ผมผมรู้ตั้งแต่ตอนอ่านถึงหน้าร้อยยี่สิบแล้ว แต่ผม
<laughs> คือคือจริงจริงๆอยากอ่านให้จบนะแต่แบบพออ่านนี้แล้วปุ๊บอ๋อรู้เลย
อ่าน ว่ารู้ทันแล้วใช่
รู้ทันเลย
ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่แสดงแสดงว่าผมนี่จับแก่นไม่ได้นะ
ใช่ครับ
อ่านจนจบ
ยังฝึกมาน้อยเออ
รู้เท่าไม่ทัน โอ้โห
ถามจริงคิดว่าอ่านไปสองร้อยกว่าหน้าบ้าเปล่าว่างเปล่าถามจริง
นะ
เออ
เออ
อ่านแค่หน้าหกสิบนี้ก็บุญแค่ไหนแล้ว
อ่ะแล้วอ่ะแล้วจากที่คุณอ่านมาเท่าไหร่นะร้อย
ร้อยยี่สิบเอ็ดหน้า
ร้อยสิบห้าอ่ะคุณได้อะไรบ้างข้อคิดเนี่ยคุณได้อะไรจากการอ่านบ้างอ่ะคุณก่อนคุณก่อน
หนังสือด้วยเวลาทำให้ผมเสียเวลามากครับขอบคุณครับ
อ่ะ และสำหรับผมนะครับหนังสือเวลาเนี่ยก็ได้ให้อะไรความรู้อะไรมากมายแล้วก็จาก จากที่คุณได้พูดไปแล้วก็กล่าวสรรพคุณรุนช่องอะไรมาเยอะแล้วนะ
อ๋อ แล้วที่ผมเกรงไปแล้วคลิปนี้ออกไปนี่เดี๋ยวจะมีคนไปแย่งกันซื้อ
เออแล้วก็อย่าพูดเยอะนะเดี๋ยวหนังสือเนี่ยเขาก็ขายดีอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
เออหาซื้อได้ตาม
ผม
ร้านค้าร้านขายหนังสือชั้นนำทั่วไปอ่า
บี ที เอส บี ที เอส
บี ที เอส ก็มี
อ่าครับผมวางเต็มครับ
ซี เอ็ด ก็มี
เออวางเต็มเหมือนกันเลย
โอ้โห
สงสัยขายไม่ออก
เอาขายไม่ออก
<laughs> ไม่ใช่สงสัยคือแบบเขาสั่งมาตุนไว้ครับตุนไว้เพราะเดี๋ยวมันจะขาดตลาด
อ๋อสาวตุนไว้แบบ มันจะขาดตลาดอ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะอ่ายังไม่จบสักทีเนี่ยข้อคิดเนี่ย
<laughs> แล้วข้อคิดยาวซะเกิน
อ่ะ ข้อคิดยาวเหลือเกินนะจะปิดจะปิดจ็อบแล้ว
เออ ยาวกว่าวิเคราะห์เรื่องอีก
อ่ะสำหรับข้อคิดนะครับสำหรับผมเนี่ยอันนี้จริงจังเลยนะหนังสือเวลาเนี่ยได้ให้ข้อคิดกับผมมากมายนะแบบ มันได้ให้ความคิดเกี่ยวกับการสื่อความครับมันสื่อถึงแบบ ยังไงนะ
เออเวลาจะหมดแล้วเออเวลาตอนนี้เป็นยี่สิบนาทีแล้วครับ
ความ อ๋อ ไม่
รีบหน่อยก็ได้
อ่าโอเค
รีบหน่อย
อ่ะมันสื่อความได้หลากหลายครับสื่อได้แม้กระทั่งแบบ เออ ทำไมคนเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเราสุดท้ายเราจะต้องมาอยู่
อืม
ที่บ้านพักคนชราเลยหรือเปล่าในบั้นปลายชีวิต
อืม
หรือบางคนเนี่ย
อาจจะไม่มีบั้นปลายชีวิต
อาจไม่มีบั้นปลายชีวิตได้บางคนเนี่ย ยังไงนะ
อาจจะทำหายอะบั้นปลายไม่มี
อ่ะก็คือตามหาเนาะไม่มีก็เลยต้องมาลงเอยที่
ใช่ครับ ถูกต้อง
บ้านพักคนชราจากคนที่สูงส่ง
ก็ยังสูงอยู่เหมือนเดิม
อ๋อไม่ใช่เลยอ่ะจากคนที่สูงส่งจากสูงสุดสู่สามัญเลยก็ว่าได้
<laughs> ก็จะ ถูกต้องครับนางงามจักรวาลสู่นางงามอบต
เออ เอออย่างนี้ฮะ หนังสือเวลาได้บอกไว้ทุกอย่างเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงอะไรรวมถึงแม้กระทั่ง director เองเนาะ
ถูกต้องครับ
director เนี่ยอ่ะอย่างที่ทุกคนรู้คนกำกับหนังเนี่ยนะครับเป็นงานรัดตัว
อ่าใช่
งานรัดตัวมากๆ
รัดมากเลยสายไฟพัน
อ่ะคนกำกับหนังเนี่ยงานรัดตัวงานรัดตัวไง เวลาที่ให้กับครอบครัวเราก็จะน้อยลง
น้อยลงครับ
น้อยลงอ่ะไอ้นี่ก็จะเป็น
บางคนมีภรรยาหลายคนเลยต้องแบ่งเวลากัน
อ๋อ ต้องแบ่งเวลากัน
ใช่ครับ
นะเออเนี่ย
ครับ
การแบ่งเวลาการให้เวลาครอบครัวเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าเวลากับครอบครัวเนี่ยเป็นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
อ่าใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องรู้จักการแบ่งเวลาให้ครอบครัวบ้างเพราะว่าเมื่อเราเสียมันไปแล้วเนี่ยเราจะเอามันกลับมาไม่ได้แล้วเพราะว่า เวลาของเราเนี่ยมันไปมันผ่านไปแล้วครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะ เก็บอยู่ในหนังสือเรื่อง เวลานั่นเองครับ
เวลาครับ
ถ้า ทุกคนอยากจะอ่านเพิ่มเติมนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าหนังสือชั้นนำทั่วไปครับสำหรับวันนี้ชายฉกรรจ์รีวิวของเราก็ต้องขอ ขอบคุณได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับฟัง ชายฉกรรจ์รีวิวของเรามาจากเริ่มจนถึง
ยังไม่จบสักทีหนึ่งเลยครับเนี่ย
<laughs> อ่ะจบได้แล้วนะอ่ะสำหรับวันนี้ของพวกเราก็ขอ
เออ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณครับผม
<laughs>
มามามาอ่าคัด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 ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่เอา ไม่
บอกว่าเวลา บอกว่า ได้
อ๋อเอาเอานั้นเลยเหรอไม่ไม่เอาจะรู้สึกอย่างไรอ่ะ
ไม่รู้
เออ ถ้าตรงนี้อ่ะมันจะสื่อถึงอะไร
เอาไปเอาไปคัด
พูดสื่อถึงเวลาเอาแบบ
อ่ะและส่วนตัวผมนะฮะที่ผม รู้สึกว่าหนังสือเล่มเนี่ยถ่ายทอดเวลาได้เออตุ้ย อ่ะคัดคัดคัด
คัดคัดคัดบ่อยเหลือเกิน